เอออ้าวแล้วผมด้วยนี่นะครับทุกคนมาเอาใครดีวะเอาใครดีอ่ะนี่แล้วกัน โอเคปักนี่ครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนใน skill ของ Hunter นะฮะเออ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ โว้ ในวันนี้ผมจะมาเล่น Hunter นะครับทุกคนใน Super Sus โอเค Hunter ตัวละครตัวใหม่ กับเลือกอะไรเจ้าเวลาโอเค Hunter กับเจ้าเวลานะครับทุกคนก็มีคนขอมานะครับทุกคน Hunter นะฮะก็จัดให้นะครับทุกคนขอมาจากคลิปหมานั่นแหละเออ ตอนนี้คลิปหมานี่มีคนกดไลค์เยอะมากเลยนะทุกคนสำหรับผมนะเยอะมากอยู่อยู่ที่ประมาณยี่สิบคนเกินสิบคนไปแล้วนะครับทุกคนก็หน้าเดี๋ยวทำแมวให้ละกันแต่ตอนนี้เป็นคิวของ Hunter ก่อนนะครับทุกคนเพราะมันเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับทุกคน โอ้ ก็ความสามารถย่อๆของตัว Hunter นะทุกคนมันสามารถที่จะเลือกฆ่าใครก็ได้หลังจากที่เราโดนโหวตออกนะครับผมในโหมดประชุม
มีคนมามากิน
แต่ตายเยอะจังวะตอนนี้ ก็คือถ้าเกิดเราโดนโหวตออกเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกฆ่าได้หนึ่งคนนะครับผมก่อนที่เราจะโดนโหวตออกนั่นเอง
ใครเป็น ใครเป็นฮันเตอร์
ผมเป็นฉันเป็น Hunter เอง ฉัน เป็น Hunter โหวตผมมามันจะโหวตผมวะไม่รู้เหมือนกันทุกคน เอออ้าวแล้วโหวตผมด้วยนี่นะครับทุกคนมา เอาใครดีวะเอาใครดีอ่ะนี่แล้วกัน โอเคปักนี่ครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนใน skill ของ Hunter นะฮะ ไม่รู้เป็นหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดหลังจากนี้ก็เราก็จะโดนโหวตออกนะครับทุกคน ก็คือก็ก็จริงๆแล้วเราควรจะโหวตเราควรจะใช้ skill หรือว่าให้เพื่อนโหวตเราออกตอนที่ท้ายเกมนะครับทุกคนควรจะออกจากต้นเกมแต่ที่ผมออกจากต้นเกมเลยแต่ที่ตายไปตั้งสามคนนะตอนนี้ก็ความหวังขึ้นอยู่กับคำว่าถุงนะทุกคนขึ้นอยู่กับถุงนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็คือเวลาเราโดนโหวตออกนะครับทุกคนเออโอ้ยยาวเวลาพอเราโดนโหวตออกนะครับทุกคนเราก็จะแบบว่าทำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนเหมือนเหมือนตายปกติเลยนะครับทุกคนก็คือดูเพื่อนชนะนะครับเออ <laughs> โซนอากาศอีกแล้ว เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว
นี่ไงเรา
เอ้า ฮะ
น้ำเงินเป็นนะ
น้ำเงินมันขายเพื่อนผมออกมาวะเนี่ย โอเค ได้เป็นอะไร Hunter นี่ปกติมันได้เป็น Hunter ง่ายนะครับนี่เป็นไงโอ้ได้เป็นอีกแล้วโอเค รอบนี้ได้เป็น Hunter ง่ายนะครับทุกคนไม่ต้องเอาบัตรไปก็ได้เป็นนะครับ มันได้เป็นง่ายมากนะทุกคนตัวละคร Hunter แต่ตอนนี้นี่ถ้าเกิดเสียงฝนเสียงฝนมันเข้าในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนฝนตกนะครับบ้านผมฝนตก อ่าจำแล้วก็เอ้ยให้ดูบทเพลินไปหน่อยนึง ฮะ ไม่เป็นไรอ่ะ ในอำเภอเหรอสงสัยใครยิงเลย อ๋อน้ำเงินตายเหรอ เอ้าน้ำเงินก็ตายแสดงว่าน้ำเงินฝ่ายกลางครับทุกคนน้ำเงินเป็นจอมนากะอยู่รอด
เดี๋ยวทุกคน เมื่อกี้อ่ะเราเจอศพชมพูที่ห้องไฟนะ แล้วเมื่อกี้เราไอ้เพื่อนเราอ่ะมันเป็นไอ้นี่ มันไม่มีนะ เพื่อนเราเป็นนักสืบนะ มันตรวจสอบตรวจสอบศพมันไป ผมไอ้นี่นะครับ เมื่อกี้ผมเจอศพสีชมพู แล้วไอ้มันไอ้เพื่อนผมอ่ะมันไอ้นี่มันตรวจสอบศพมันก็เลยไปชี้ที่น้ำเงินแล้วเราก็ปาด
เชื่อเสียน้ำตาล
ข้ามไปก่อนเปล่า
ครับผมเชื่อ
ข้ามไปก่อนเปล่า
ไม่ได้นักล่าครับ
วินเนอร์หรือว่าไอ้ขาววะเนอร์ หัวก็บ้างดีกว่าวะ
เชื่อน้ำตาลนะน้ำตาลว่าใครครับน้ำตาลคิดว่าใคร
โอ้เมื่อกี้นี้แดงก็อยู่กับเราล่าสุดอะ ถ้าเราเป็นเราฆ่าไปนานแล้วแหละหรือถ้าเราเป็นจอมตะกะเราก็กินไปนานแล้ว
เหรอ
เอาทำไมสีแดงโหวตกันเองอ่ะ
ผมเป็นฮันเตอร์ บอกว่าผมเป็นฮันเตอร์ ไม่เอาวินเนอร์ลองยิงยิงชมพูไหม วินเนอร์ลองไปยิงลองไปยิงชมพูถ้าเกิดชมพูไม่ใช่ก็นั่นแหละ อุ๊ย อ้าฟ้าผ่าทุกคนขอไปด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดฝนตกนะครับผมเสียงค่อนข้างจะดังนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ ขาวชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปวดขาปวดขาปวดขา
โบเจอศพที่ไหนผมกองไฟกับไอ้สีน้ำตาลนะผมอยู่กองไฟกับน้ำตาล
เอาสีขาวเลย
ข้ามไปก่อนครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วล่ะ ไม่ข้ามไปเลยครับ ปักชนะ
เย
เย้้
ฮันเตอร์เลยอะ
<laughs> โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครฮันเตอร์นะครับทุกคนก็ชนะนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ sub กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปทุกๆคลิปกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย